สวัสดีครับวันนี้ก็ อยู่กับช่องช้างพลายธันวาเช่นเก่าเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ตื่นมาตอนเช้านะครับผมก็จะเป็นวันสุดท้ายนะครับผม ก็จะได้พาธันวาไปส่งเจ้าของเขาคืนนะครับผม ตื่นมาก็ ดูนะครับผม ที่นอนก็นอนยัง สบายนะครับผม ได้นอนกองดินกองทราย เมื่อคืนก็คงจะ <coughs> นอนเต็มอิ่มมากมากเลยนะครับ ดูครับผลงานเมื่อคืนนะครับผม มีการกินเสร็จ ทานเสร็จนะครับผม <laughs> มีการเรียงตะกร้าไว้ให้ดูเลยนะครับผม เอามากินได้ยังไงในธันวานี่ ครับดูนะครับผมโต๊ะใส่กล้วยนะครับผม ดูรอยลากนะครับผม โต๊ะใส่กล้วยนะครับผมอยู่นี่นะครับผม อยู่ติดกับต้นไม้นี่นะครับผม ดูนะครับผมธันวาลากไปได้ยังไงนี่ โอ้ ดูครับผมแต่ก่อนโต๊ะอยู่ตรงนี้นะครับผม ดูรอยลากไปครับผม อ่าไม่มีล้มด้วยกล้วยอยู่ข้างบนโต๊ะเต็มเลยนะครับผม <laughs> โอ้แน่นอนจริงนะครับผม โอ้ยลากมากินได้สบายเลยดูครับผมกินเสร็จ มีการจัดวางตะกร้าไว้เรียบร้อยนะครับผม ไม่ได้หยิบยื่นไปไหนเลยตะกร้านะครับผมใส่ อาหารนะครับ ดูมายืนทำงงอยู่ ใครแอบขโมยฮะท่านว่าใครแอบหยิบอาหารไปกินเนาะเมื่อคืนนี่ ฮะ ใครแอบหยิบมากินเมื่อคืน ฮะลูก หยิบเองบ่ ยอมรับแล้วนะครับผม หยิบเองเลย โอ้ ลากไปได้ยังไงเลยครับผม อยู่ตั้งไกลธรรมดาต้องล้มแล้วนะครับผมโต๊ะแบบนี้นะครับผมเวลาลาก นี่ลากไปแบบไม่ล้มนี่ โอ้ แน่นอนมากเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นก่อนเดินเล่นก่อนแล้วก่อนจะขึ้นรถ รอรถเขามารับเนาะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป เปลี่ยนไป เปลี่ยนไป อืม จะพาไปเดินเล่นก่อนนะครับผมดู จำมั่มเลยช่วงนี้นะครับผม เดี๋ยวก็จะพาน้องเดินเล่นก่อนครับแป๊บนึงครับผมเดินมาเฮ้ย เออ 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 ถอยถอยถอย โอ้ย เอ้ ถอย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 เอานิ่งเอามา แอบหยิบกล้วยกินทั้งหมดเลย มามามา มาไปเดินกินหญ้าก่อนเร็วเดินเล่นก่อนปะ มา มาเร็ว มานี่เลย ธันวามานี่เลย พรุ่งนี้ตื่นมาก็ คงจะไม่เจอกันแล้วพรุ่งนี้ <laughs> อ่ะ ก็จะพาไปกินหญ้าก่อนนะครับผมกลับมาก็ ค่อยอาบน้ำแล้วก็ขึ้นรถนะครับผม มาเลยมา ไปกินที่กว้างๆหน่อยนะมา โมกลา โมกลา เป็นไรดิ
ฮะ
เป็นไรพ้อง
มาสอดตา
แม่ปลาวะจอบานรถเดอะไรคือจูนกี
ตกอยู่หมดตา
รถสิบล้อนะ
ก็จะลืมกลับไปโยมมัน
บ่มาอยู่แบง เดี๋ยวนี้บ่
อืม
อ๋อ มามาสันว่ามา มา มา เราไปกินหญ้าก่อนนะครับผม ก็น่าจะอ่า แปดโมงกว่าๆนะครับผมทานข้าวเสร็จเรียบร้อยก็น่าจะไปส่งธันวานะครับผม มาลูกมากิน นี่เร็ว มารูปรอมา <laughs> ปกติทุกวันนะครับทางเดินพาเดินออกเดินทุกวันนะครับผม มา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  มาเร็ว มา มา แหน่มา <laughs> โอ้แอบหยิบกินได้ด้วยดิ มาเร็วมา ของหนูก็มีเดี๋ยวไปตัดให้มามารูปรอมาเดี๋ยวไปตัดให้มาหญ้าก็ซื้อไว้แปลงหนึ่งแล้วมาเดี๋ยวไปตัดให้มา กินไปบนรถ มา มาเร็วมา แม่มาเร็ว จะพาออกเดินปกติทุกวันนะครับผมก็ปล่อยไปแบบนี้นะครับผมจนกว่าจะถึงที่ ผูกที่ล่ามนะครับผมแล้วก็ปล่อยให้เขากินหญ้าเล่นน้ำนะครับผม ตอนเที่ยงเที่ยงก็พากลับเหมือนปกติทุกวันนะครับผม แต่วันนี้ก็ <laughs> มาแบบปกติเหมือนเดิมนะครับผมแต่มาแบบแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ พาน้องกลับไปอาบน้ำขึ้นรถไปส่งเจ้าของเดิมนะครับผม ครับก็ขอบคุณนะครับผมคุณ พ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับผมที่ เมตตาน้องมาด้วยดีตลอดมานะครับผม <coughs> ขอบคุณนะครับผมแม่อ้อยแม่จูน แม่พร คุณแม่นันนะครับผมและ ทุกทุกท่านนะครับผม ที่ร่วมเมตตาธันวาด้วยดีเสมอมานะครับผม ครับเดี๋ยวพ่อควานก็จะขอลงไลฟ์ก่อนนะครับผมก็จะปล่อยให้น้องได้กินหญ้าอีกนิดนึงนะครับผม ก็เดี๋ยวก็ ตอนขึ้นรถนะครับผมก็จะ ไลฟ์ให้ทุกท่านได้ชมไปเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ